สวัสดีค่ะ สร้างแพทเทิร์นแขนระบายกันนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลยที่มุมคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ วัดลงจากริมกระดาษ สิบห้า เซนติเมตร ตีเส้นตั้งฉากกับสันทบยาวไปสุดกระดาษนะคะ ตามคลิปเลย วัดเข้านะคะ หกจุดห้า เซนติเมตร วัดขึ้น เจ็ด เซนติเมตร วัดลง เจ็ด เซนติเมตร ตามนี้นะคะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง วัดขึ้น เจ็ด เซนติเมตร เจ็ด เซนติเมตร เจ็ด เซนติเมตร ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ็ม วัดลง หก เซนติเมตร หก ซี เอ็ม ตามนี้นะคะ วัดขึ้น สิบห้า เซนติเมตร ช่างตามนี้เลยนะคะ จะได้เท่าของแม่หม่องเลย เสร็จแล้วเนี่ยวัดขึ้น สิบห้า ซี เอ็ม วัดลง สิบสี่ ซี เอ็ม สิบสี่ ซี เอ็ม แบบนี้นะคะ วัดออกจากจุดนี้ สิบเอ็ด ซี เอ็ม สิบเอ็ด ซี เอ็ม จากจุดนี้มาจุดนี้ อันนี้ <coughs> หกจุดห้า หกจุดห้า ซี เอ็ม ตามนี้นะคะ เส้นนี้วัดขึ้นอีก สิบห้า ซี เอ็ม สิบห้า ซีเอ็ม อันนี้วัดลงมาอีก สิบสอง ซีเอ็ม แบบนี้นะคะ จะให้เราวาดโค้ง วาดโค้ง นะคะ เอาไม้บรรทัดมาวาดโค้ง แบบนี้นะ วาดโค้ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้วาดโค้งมาทางนี้ แบบนี้นะคะ จะได้ให้วาดโค้งมานี่ค่ะ แล้วก็วาดโค้งมานี่ นี่นะคะ แล้วก็วาดมานี่ แล้วก็วาดไปนี่นะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ อันนี้คือ ด้านบน นะคะ บนนะ แล้วก็ตัดออกนะ เช็ควงแขน สี่ อันนี้วงแขนจะประมาณสี่สิบสามเนาะ เนี่ย สี่สิบสาม ถ้าถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ เราก็คว้านลง คว้านออก สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า คว้านเข้า คว้านออก คว้านออก แล้วก็เพิ่ม เพิ่มจำนวนอันนี้ไปนะคะ ก็จะได้แขนแบบนั้นเลยนะ เดี๋ยวเรามาตัด ออก แบบนี้นะคะ โอเค